พุตตะกันหาโคตมะเกระบท ข้าแต่องค์พญานาคราชเจ็ดตน ผู้มีฤทธิ์สถิตรักษาพระธาตุพนมข้าแต่พญาศรีสัตนคราชผู้มีฤทธิ์ณดินแดนศรีโคตบูรณ์แต่การก่อนข้าแต่พญาสุวรรณคราชครองดินแดนใน ประเทศลาวเวียงจันทร์หลวงพระบางคือองค์พญาศรีสัตนคราช องค์สุวรรณนคราชองค์วิรุองค์ท่านท้าว พญานาคราชผู้มีฤทธิ์สถิตรักษาณคำชะโนดณคำชะโนดวังนากินปู่ศรีสุโธนาคราชย่าศรีประทุมาองค์เท้าปัปภารนาครักษาแม่น้ำโขงด้าน วัด หลวงพ่อพระไสยวัดโพชัยพระรามหลวง องค์พญานาคราชในทุกที่สานุทิศผู้มีฤทธิ์เช่น พญา อานันตนาคราช พญามุจรินนาคราชพญานาคราชผู้มีฤทธิ์แต่การก่อน ข้าแต่องค์พญานาคราชข้าพเจ้าขอกราบอัญเชิญอาราธนาบารมีพญานาคราช ในทุกหมู่เหล่าทุกตระกูลจากตำนานสุวรรณภูมิคำและตำนานอุรังคธาตุนิทานตำนานขุนบรมอันมีพญานาคราชผู้มีฤทธิ์คือพญาเสนคราชหรืออานันตนาคราชผู้เป็นบัลลังก์ของพระวิษณุณเกษียรสมุทร พญาศรีสัตนคราชนาคาธิบดีศรีสัตนาบาดาล ปกครองพญานาคราชฝั่งลาวพญาศรีสุโธนาคราชหรือนาคาธิบดีสุโธ ปกครองดูแลพญานาคราชฝั่งไทย ยาศรีประทุมานคราช ยาปริยาสุตนคราชพญาธนมูลนคราชพญาพินโยนกะวตินคราชพญาชมพูจิตพญาอาทิตยวังสนคราชพญาสุวรรณนคราชอยู่ที่แม่น้ำน่าน พุทโธปาประนาคอยู่ที่ภูเวียงปัปภรนาคอยู่ที่ภูหลวงพระธาตุบางพวน พินโยนกะวตินาคอยู่ที่แม่น้ำปิงชีวายนาคอยู่ที่แม่น้ำชีกายโลหะนาคอยู่ที่แม่น้ำโขง เอกจักขุนาคอยู่ที่แม่น้ำโขงเศรษฐชยนาคอยู่ที่แม่น้ำโขงสหัสพลนาคอยู่ที่แม่น้ำโขงธนมูลนาคอยู่ที่แม่น้ำมูลสุขัตถีนาคอยู่ที่พระพุทธบาทโพนชัน พังคียนาคอยู่ที่แม่น้ำโขงอุสุนาคอยู่ที่ศกดง คันทัพพนาคอินทจักรนาคสิริวัฒนาคสุขันธนาค พญานาคราชทั้งเจ็ดองค์ผู้ดูแลรักษาพระธาตุพนมได้แก่พญานาคสัทโธนาคราชพญาศรีละวุตินาคราชพญาหิริวุตินาคราชพญาโอตตปาวุตินาคราชพญาสัจจวุตินาคราช